ศากยกุมารออกบวช พระพุทธเจ้าหลังจากทรงรับวิหารทานจากอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้ว ประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารนั้นพอสมควรแล้ว ได้เสด็จจาริกไปประทับอยู่ณอนุปิยอัมพวัน แคว้นมัลละ ในการนั้นเจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ ผู้มีศักดิ์เป็นพระเจ้าอาของพระศาสดา ซึ่งประสูติจากพระนางกาลีโคธา ทรงดำริว่า บรรดาเจ้าศากยะที่ออกบวชตามเสด็จพระพุทธองค์นั้น ไม่มีเจ้าศากยะจากตระกูลของพระองค์เลย จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระเจ้าอนุรุทธะ ผู้เป็นพระอนุชาว่า ในระหว่างเราทั้งสองพี่น้องใครจะออกบวช แต่เนื่องจากเจ้าชายอนุรุทธะ เป็นพระกุมารสุขุมารชาติ ไม่เคยประสบกับความยากลำบากในการดำเนินชีวิต แม้แต่คำว่าไม่มี พระองค์ก็ไม่เคยสดับ จึงถามพระเจ้าพี่ว่าการบรรพชาคืออะไร เมื่อได้ยินพระเจ้าพี่บอกว่าคือการปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ และบิณฑบาตเลี้ยงชีพ จึงกล่าวว่า หม่อมฉันไม่เคยลำบากอย่างนี้ บวชไม่ได้หรอก ให้เจ้าพี่นั่นแหละบวชเถิด แต่เมื่อเจ้าชายมหานามะตรัสสอนถึงวิธีการทำงานก็เห็นว่าการใช้ชีวิตด้วยการครองเรือนนั้นยากยิ่งกว่าการออกบวช จึงตัดสินพระทัยที่จะออกบวชเอง และกราบทูลขออนุญาตจากพระมารดา พระมารดาตรัสห้ามถึงสามครั้ง แต่ก็คงยืนยันที่จะออกบวช พระมารดาจึงตรัสว่า ถ้าเจ้าชายภัททิยะทรงผนวชด้วย แม่ถึงจะอนุญาตให้บวชได้ เจ้าชายอนุรุทธะจึงเข้าไปอ้อนวอนเจ้าชายภัททิยะอยู่ถึงเจ็ดวัน จึงยอมตกลงที่จะบวชด้วย ครั้งนั้นเจ้าศากยวงศ์ห้าพระองค์คือ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภัคคุ เจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายโกริยวงศ์หนึ่งองค์คือเจ้าชายเทวทัต และนายช่างกัลบกชื่ออุบาลี รวมเป็นเจ็ดได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ณอนุปิยอัมพวัน เมื่อทุกพระองค์เสด็จไปถึงที่นั้นแล้ว ได้เปลื้องเครื่องทรงต่างๆมอบให้กับนายอุบาลีเพื่อนำไปขายเลี้ยงชีวิต แต่เขากลับคิดว่า ธรรมดาว่าเจ้าศากยะทั้งหลายนั้นดุร้าย เมื่อเห็นเรานำเครื่องประดับเหล่านี้ไปจำหน่ายอาจคิดว่าเราทำอันตรายแก่พระลูกเจ้าทั้งหลายในระหว่างทางแล้วหนีไป ย่อมทำอันตรายแก่เราถึงชีวิตได้ อันหนึ่งพระกุมารทั้งหลายเหล่านี้ ยอมทิ้งสมบัติเห็นป่านนี้ออกผนวช แล้วเหตุไฉนเล่าเราจะรับเอาสมบัติที่พระกุมารเหล่านี้สละทิ้ง เหมือนกับทรงบ้วนก้อนเขละจากพระโอษฐ์ เมื่อคิดได้ดังนี้จึงเอาสมบัติเหล่านั้นแขวนไว้กับกิ่งไม้ ในระหว่างทางแล้วหวนกลับมาสำนักของพระพุทธองค์ตามเดิม และแจ้งความประสงค์ว่าตนก็อยากจะออกบวชด้วยเช่นกัน เจ้าชายเหล่านั้นเมื่อทราบความประสงค์ของเขาแล้วกราบทูลแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้มากไปด้วยขัตติยมานะ ขอพระองค์โปรดประทานอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนเถิด เพื่อข้าพระองค์จักได้กราบไหว้ท่านก่อน อันเป็นธรรมเนียมนิยมของพุทธสาวก และจักเป็นการทำลายขัตติยมานะของข้าพระองค์ทั้งหลายให้หมดไปด้วย พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนตามความประสงค์ จากนั้นถึงประทานการอุปสมบทแก่เจ้าชายเหล่านั้นภายหลัง เมื่อภิกษุเหล่านั้นอุปสมบทแล้วได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม และได้รับผลการปฏิบัติตามสมควรแก่บุญญาธิการที่สั่งสมมาในอดีตชาติ คือ พระอุบาลีหลังจากบวชแล้วทูลขออนุญาตไปบำเพ็ญเพียรในป่า แต่พระพุทธองค์ทรงเห็นอุปนิสัยว่า ต่อไปจักเป็นผู้เชี่ยวชาญในพระวินัย หากไปอยู่ป่าจักสำเร็จแต่ด้านวิปัสสนาธุระเท่านั้น แต่หากอยู่ในสำนักของตถาคตจักสำเร็จด้านคันถธุระด้วย จึงรับสั่งให้ปฏิบัติกรรมฐานในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนสำเร็จอรหัตผล ภายหลังทรงสอนพระวินัยปิฎกแก่พระอุบาลีด้วยพระองค์เอง จนท่านเกิดความเชี่ยวชาญได้ตัดสินอธิกรณ์ที่สำคัญสามเรื่อง คืออธิกรณ์ของภารกัจฉกะภิกขุ อัจฉุกะภิกษุ และของภิกษุณีผู้เป็นมารดาของกุมารกัสสปะ พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายด้านทรงจำพระวินัย และในคราวปฐมสังคายนาครั้งแรก พระอุบาลีเถระเป็นผู้ตอบในส่วนพระวินัยทั้งหมด พระภัททิยะหลังจากบวชแล้วได้ปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดจนบรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยวิชาสามและอภิญญาหกในพรรษาแรกนั่นเอง และไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดมักจะเปล่งอุทานว่าสุขหนอสุขหนอ จนเป็นที่เข้าใจผิดของเพื่อนสหธรรมิก คิดว่าท่านหวนระลึกถึงความสุขเมื่อครั้งครองราชย์จนเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามจึงได้กราบทูลว่าที่อุทานเช่นนั้นเพราะมีความสุขอันเกิดแต่วิเวกจากการบรรลุธรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน ภายหลังท่านได้รับการยกย่องไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ทางด้านเป็นผู้มีตระกูลสูง พระอนุรุทธะ เมื่ออุปสมบทแล้วเรียนกรรมฐานในสำนักของพระสารีบุตรเถระ ได้สำเร็จทิพจักสุญาน ต่อมาได้ลาไปบำเพ็ญเพียรณปาจินวังสทายวัน แคว้นเจตี ในที่นั้นท่านพิจารณาถึงมหาปุริสวิตกคือธรรมที่มหาบุรุษควรตรึกเจ็ดประการคือ หนึ่ง ธรรมนี้เป็นของผู้มักน้อยไม่ใช่ของผู้มักมาก สอง ธรรมนี้เป็นของผู้สันโดษไม่ใช่ของบุคคลผู้ไม่สันโดษ สาม ธรรมนี้เป็นของผู้สงัดแล้วไม่ใช่ของผู้ยินดีในหมู่คณะ สี่ ธรรมนี้เป็นของผู้ปรารภความเพียร ไม่ใช่ของผู้เกียจคร้าน ห้า ธรรมนี้เป็นของผู้มีสติมั่นคง ไม่ใช่ของผู้มีสติหลงไหล หก ธรรมนี้เป็นของผู้มีใจมั่นคง ไม่ใช่ของผู้มีใจไม่มั่นคง เจ็ด ธรรมนี้เป็นของผู้มีปัญญาดี ไม่ใช่ของผู้มีปัญญาทราม พระพุทธองค์ทรงทราบจึงอนุโมทนาและตรัสให้ท่านตรึกธรรมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อคือ แปด ธรรมนี้เป็นของผู้ยินดีในธรรมที่ไม่เนิ่นช้า ไม่ใช่ของผู้ยินดีในธรรมที่เนิ่นช้า ท่านส่งใจพิจารณาตรีตรองตามพุทธดำรัสนั้นก็บรรลุอรหัตผลในที่สุด ภายหลังได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งเอตทัคคะ ด้านเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีทิพจักขุญาณ พระอานนท์ได้ฟังกถาวัตถุสิบจากพระปุณณมันตานีบุตร ปฏิบัติตามนั้นจนบรรลุโสดาบัน ภายหลังในพรรษาที่ยี่สิบท่านได้รับเลือกให้เป็นพุทธอุปถาก แต่ก่อนที่ท่านจะได้รับตำแหน่งได้ทูลขอพรแปดประการว่า หนึ่ง อย่าประทานจีวรอันประณีตแก่ข้าพระองค์ สอง อย่าประทานบิณฑบาตอันประณีตแก่ข้าพระองค์ สาม อย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในที่ประทับของพระองค์ สี่ อย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ที่ทรงรับไว้ ห้า ขอให้พระองค์เสด็จไปในที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ หก ถ้าข้าพระองค์พาบริษัทมาเข้าเฝ้า ขอให้เข้าเฝ้าได้ทันที เจ็ด ถ้าข้าพระองค์มีความสงสัยขอให้ทูลถามได้ทันที แปด ถ้าพระองค์แสดงธรรมในที่ลับหลังของข้าพระองค์ ขอให้แสดงธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์ได้ฟังอีกครั้ง พระพุทธองค์ตรัสถามถึงเหตุผล พระเถระกราบทูลว่า พรสี่ข้อแรกเพื่อป้องกันข้อครหาว่ารับตำแหน่งเพราะเห็นแก่ลาภ พรข้อที่ห้าถึงเจ็ดเพื่อป้องกันข้อครหาว่าการเป็นพุทธอุปถากไม่มีประโยชน์เพราะพระองค์ไม่ได้เอื้อเฟื้อเมตตาอะไรเลย ส่วนพรข้อสุดท้ายเพื่อป้องกันข้อครหาว่าเป็นถึงพุทธอุปถากแต่ไม่รู้ทำอะไรเลยเป็นต้น เมื่อทรงทราบเช่นนี้แล้วจึงประทานพรตามที่พระเถระทูลขอทุกประการ จากเหตุที่ท่านเป็นพุทธอุปถากนี้เองทำให้ได้ทรงจำหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่แสดงทั้งหมด และได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งเอตทัคคะคือเป็นพหูสูต มีสติ มีคติ มีทิฏฐิและเป็นยอดพุทธอุปถาก ท่านได้บรรลุอรหัตผลหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสามเดือน กล่าวคือ ในคราวที่พระมหากัสสปะ ประชุมสงฆ์ห้าร้อยรูปเพื่อทำสังคายนา ขณะนั้นมีเพียงพระอานนท์รูปเดียวเท่านั้นที่ยังเป็นเสขบุคคล ดังนั้นในคืนก่อนทำสังคายนา ท่านจึงเร่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างหนักหวังว่าจะบรรลุอรหัตผลก่อนการสังคายนา แต่ปฏิบัติอย่างไรก็ไม่บรรลุจนเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวัน ท่านคิดว่าเราบำเพ็ญอย่างยิ่งยวดขนาดนี้ ยังไม่บรรลุธรรมอีกแต่ถึงกระนั้นก็ตาม เราได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วว่า จากทำที่สุดแห่งทุกข์ในชาตินี้แน่นอน ถ้ากระไรเราควรพักผ่อนเสียหน่อยหนึ่ง ในระหว่างนั่งลงบนเตียงเพื่อนอนพักผ่อนนั้น ขณะที่เท้าพ้นจากพื้นแต่ศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนก็บรรลุพระอรหัตผล กล่าวกันว่าท่านเป็นพระเถระรูปเดียวที่บรรลุอรหัตผลโดยเว้นจากอิริยาบถทั้งสี่ พระภัคคุ อุปสมบทแล้วได้กราบทูลลาไปบำเพ็ญสมณธรรมที่พาลกะโลนการาม เมืองโกสัมพีแต่เพียงรูปเดียว ครั้งหนึ่งถูกความง่วงเหงาซึมเศร้าครอบงำจึงออกไปเดินจงกรม แต่ส่วนเซล้มลงในที่จงกรมท่านพยายามลุกขึ้นจงกรมต่อพร้อมพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่มีตัวตน เกิดความเบื่อหน่ายจนจิตหลุดพ้นจากอาสวะ บรรลุอรหัตผลในที่นั้น พระกิมพิละ ภายหลังบวชแล้วได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ต่อการไม่นานนักก็สำเร็จกิจแห่งมรรคผลทั้งสี่เป็นพระอรหันต์ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาสาม ปฏิสัมภิทาสี่อภิญญาหก และวิโมกข์แปด ส่วนพระเทวทัตเจริญรูปฌานสี่ได้สำเร็จฤทธิ์อันเป็นของปุถุชน